สวัสดีค่ะ สวัสดีวันทำงานอีกหนึ่งวันนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันตอนนี้อ่าเล็กก็กำลังขึ้นคอนโดอยู่นะคะ ก็การทำงานก็ยังทำกันต่อไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ขึ้นชั้นสองเสร็จแล้วกำลังจะขึ้นชั้นสามแล้ว ก็ใช้เวลาประมาณเดือนกว่าๆ ตอนนี้เรายังทำงานไม่ถึงสองเดือนเลย ก็เราเริ่มตั้งแต่เก้ากุมภาที่ขึ้นเสาเอก ตอนนี้ก็วันที่เก้าเดือนเมษาก็จะครบสองเดือนก็น่าจะเสร็จขึ้นชั้นสามไป การทำงานของเล็กก็คือหนึ่งวางแผนค่ะ วางแผน วางแผนแล้วก็ให้กำลังใจกับตัวเองเสมอว่าเราต้องทำได้นะ เราเราต้องทำให้สำเร็จ อ่า อยากจะฝากบอกกับเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆทุกคนเช่นกันนะคะว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่อย่า อย่าสิ้นหวัง อย่าหมดกำลังใจ กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญสำหรับตัวเรา ก็วันที่สี่เมษายนนี้ก็จะมีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆหลายๆท่านนะคะ ได้เข้ามาพูดคุยกับเล็กแล้วเล็กก็จะถ่ายทอดหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอ่าที่ตัวเล็กเองสะสมประสบการณ์มา ตัวเล็กเองไม่มีทฤษฎีนะคะ บอกเลยว่าไม่มีทฤษฎีในการทำงาน เล็กปฏิบัติ เล็กปฏิบัติจริงๆ ลงงานจริงๆ ถึงหน้างานจริงๆ แล้วก็ใช้วิธีวางแผน เดี๋ยวการวางแผนเล็กยังไงก็เดี๋ยววันที่สี่เมษาก็จะบอกเล่าให้ฟังละกัน ก็อาจจะมีการทำเป็นคลิปวิดีโอสอนไปในตัวด้วยอะค่ะ เพื่อที่บางคนที่ไม่ได้เข้ามาเรียนจะได้จะได้จะจะได้รู้ ส่วนท่านใดที่มีปัญหาอะไรก็เล็กก็ยินดีให้คำปรึกษา แต่ตอนนี้บอกตรงๆว่าไม่ว่างจริงๆ ไม่ว่างโทรกลับหาใคร กะว่าเดี๋ยวคืนเนี่ยจะจะโทรหา เอฟ ซี สัก ห้าหก คนที่ยังค้างคาตอบปัญหาคาใจอยู่ เดี๋ยวเราไปดูงานกันนะคะ ว่างานของเล็กอะดำเนินงานไปถึงไหนแล้ว ไปดูกันนะคะ วันนี้นะคะก็แกะเสาตอนนี้แกะเสาใกล้เสร็จยังเหลือกี่ต้น
แกะเสร็จหมดแล้วครับเหลือที่ว่าง
แล้วต้นนี้สองต้นนี้
ของตรงนี้รูดขึ้นครับ
อ๋อ นี่นะคะก็กำลังจะขึ้น อ่า ขึ้นชั้นสองเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มขึ้นชั้นสามกัน อืม วันนี้ก็เขตมายก ยกเสาออก เดี๋ยวเราขึ้นไปดูงานข้างบนกันนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นการทำงานอยู่ชั้นบนนะคะ ก็ยังคนงานก็ยังทำงานกันอยู่เรื่อยๆ อ่า ช่วงนี้ดีจังเลยที่แดดไม่ร้อน ยังไงก็ทุกวันนี้ก็ขอ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะสำหรับใครที่จะทำกิจการอะไรก็แล้วแต่ ก็ สู้ๆนะคะผ่า ภาวะเศรษฐกิจ อ่าที่ไม่ดีแบบนี้ไปให้ได้ ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในอ่าคลิป YouTube เล็กด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ